นำวิธีการทำฮอร์โมนไข่นะครับผมสำหรับสูตรเร่งพืชเร่งดอกเร่งผลผลิตนะครับผมทำให้ผลผลิตได้เยอะขึ้นนะครับติดเยอะมากขึ้นนะครับผมผลเงาผลงามนะครับได้ผลงาม ก็จะมี ส่วนผสมทั้งหมดในวันนี้นะครับก็จะมี ไข่ไก่นะครับ4ฟองนะครับผม มี ผงชูรสเนาะยี่ห้อใดก็ได้นะครับผงชูรสฮะแล้วก็มีน้ำตาลทรายน้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับน้ำตาลทรายแดง นะแล้วก็จะมีเป็น โยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตก็จะมีพวกจุลินทรีย์นะครับช่วยการเจริญเติบโตของพืชนะครับแล้วก็มีเป็นพวก เครื่องดื่มชูกำลังครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับก็จะมีพวกวิตามิน B3 B5 B6 มันจะช่วยเรื่องของการ ทำให้พืชเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับผม ดอกติดเยอะขึ้นได้ผลผลิตเยอะขึ้นนะครับผมมันจะเป็นสูตรง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ จากการ ตอกไข่ไก่ลงไปเลย ตอกลงไป นะครับเปลือกไข่นี้เก็บไว้นะครับผมอย่าทิ้งนะครับ ตอกลงไป นี่เป็นสูตรง่ายๆนะครับผมใครๆก็ทำได้นะครับผมทำให้ผลผลิตมันติดเยอะขึ้นนะครับผม ลองทำกันดูได้ครับไม่ยากครับผมง่ายๆครับเสร็จแล้ว เราก็ ตีไข่เนาะตีไข่ให้แตกเลยนะครับตีไข่ให้มันเข้ากันเนาะ ตีไข่ลงไป เสร็จแล้วครับผม เราใส่ ผงชูรส ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับใส่ผงชูรส4ช้อนโต๊ะ1 2 3 4นะครับผงชูรส4ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายก็เท่ากันเลยนะครับ4ช้อนโต๊ะ2 3 4ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทราย เสร็จแล้วเราก็ ใส่โยเกิร์ตนะครับนมเปรี้ยวลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย1ขวดนะครับ ลงไปเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปเลยครับ1ขวดครับ ครับผมเสร็จแล้วก็ คนนะครับผม ตีไข่ให้มันแตกฟองแล้วก็ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันให้น้ำตาลทรายมันละลายนะครับ เป็นสูตรง่ายๆครับใครก็ทำได้เนาะต้นทุนต่ำเนาะทำการเกษตรเราก็ต้องเน้นให้ลดต้นทุนทำยังไงก็ได้ให้เราลงทุนน้อยที่สุดนะครับ ให้ได้ผลผลิตออกมาเราก็จะเป็นกำไรของเราล้วนๆนะครับผม อันนี้นะครับผมเนี่ยครับ คนให้มันเข้ากันแบบนี้นะครับให้เข้ากันแบบนี้นะครับผม เข้ากันเลยเนาะตีไข่ให้มันทุกอย่างมันละลายเข้ากันหมด เสร็จแล้วไข่ เปลือกไข่เมื่อกี้นะครับผมคือเราไม่ทิ้งนะครับผม ตำเปลือกครับใส่ครกแล้วตำเปลือกให้เปลือกมันละเอียดนิดนึงนะครับ ให้เปลือกไข่ละเอียด ตำเลยนะครับ ตำให้เปลือกไข่มันแตกนะครับ การทำ ฮอร์โมนไข่เร่งพืชเร่งดอกก็จะมีหลายสูตรนะครับผมหลายๆท่านก็จะทำกันออกมานะครับ ก็ จริงๆแล้วก็ใช้ได้หมดทุกสูตรนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้ผลก็แล้วแต่ คุณผู้ชมว่า จะเลือกใช้สูตรไหนเนาะ ก็ จริงๆผมก็คิดว่าเน้นเอาเป็นสูตรง่ายๆครับผมที่มันทำแล้วได้ผลจริงๆแล้วก็เราลงทุนไม่ต้องมากครับ เสร็จแล้วละเอียดปุ๊บ เราก็ เอาใส่ลงไปเลยครับในนี้ แล้วก็ผสมรวมกันนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับผมแล้วก็เสร็จแล้วพอเรา เอา ไข่นะครับผมเปลือกไข่เนาะเปลือกไข่ที่เราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปนะครับผม ในไข่ที่เราผสมกับผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลัง นมเปรี้ยวน้ำตาลทรายนะครับที่ใส่ลงไปในนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ คนครับให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ เสร็จแล้ว ละลายเข้ากันปุ๊บเราก็ เอาไปใส่ใน ขวด ใส่ในขวดน้ำไว้นะครับขวดเปล่าเนาะขวดอะไรก็ได้ครับขวดพลาสติกหรือว่าโหลก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ กรอกลงไปในขวดนะครับผมเอาใส่ในขวดแล้วก็ ปิดฝานะครับปิดฝาให้สนิทแล้วก็เขย่านิดนึงครับแล้วก็เก็บไว้3วันนะครับผมอย่างน้อย3วันนะครับช่วงระหว่าง3วันที่เราเก็บเนี่ยเราต้องคอยเปิดฝานิดนึงเพราะว่ามันจะเกิดแก๊สขึ้นมาครับเปิดฝาคายแก๊สออกนิดนึงแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับผมทุกๆ3วันก็พยายามเปิดทุกวันนะครับปล่อยให้แก๊สมันออกเนาะแล้วเก็บไว้อย่างน้อย3วันแล้วก็เอามาผสมน้ำครับ6ประมาณ6ช้อนโต๊ะนะครับก็คือ6ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับผสมน้ำ20ลิตรนะครับก็ไปฉีดประมาณช่วงเช้านะครับผมนะช่วงเช้า อย่าให้ สายมากครับไม่เกิน9โมง10โมงเช้านะครับผมฮะ ฉีดได้ตั้งแต่เช้าเลย6โมงเช้าตื่นมาก็ฉีดกับน้ำได้เลย6ช้อนโต๊ะใส่น้ำ20ลิตรนะครับก็ฉีดพ่นบริเวณใบดอกผลอย่างเงี้ยครับผมทำให้ผลผลิตของเราได้ดีได้เยอะมากขึ้นแล้วครับสวยงามมากขึ้นได้คุณภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการทำฮอร์โมนไข่ง่ายๆนะครับผม ถ้าใครจะไปทำตามก็สามารถทำได้เลยนะครับผม มัน เป็นอะไรที่แบบว่าเราลงทุนน้อยมากครับ ถ้าใครสนใจอยากจะทำก็ลองทำดูครับผมแล้วก็ลอง ดูว่าผลผลิตที่เราได้ระหว่างฉีดกับไม่ฉีดเนี่ยอันไหนที่มันดีกว่ากันนะครับผมฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ คุณผู้ชมมากๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ